สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้แอดมินบุญธรรม นำโชคนะครับจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับสูตรหวยคำนวณของเซียนสมชายนะครับเนาะเพราะว่างวดที่แล้วเซียนสมชายเป็นไห้ตัวเลขนะครับ มันเข่าตัวเลข 03 นะครับที่เพิ่นคำนวณออกมาเพิ่นได้ตัวเลข 03งวดนี้เพิ่นจะคำนวณในเลขตัวใดก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนํกันเนาะครับเนาะเพื่อตัวเลขของเซียนสมชายนะครับอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัล ในงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับเนาะครับท่านผู้ชม ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรม นำโชคนำไปเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะ
บ่ได้ตามตามเป้าบันไดเขาแต่ตัวนี้แหละ ครับตัวนี้
งวดก่อน
ข้างบนก็เขาอยู่แต่ไปลักลอย
เขา ศูนย์สามเข้าตัวกลับเนาะ
ครับ
นะคะ
ผมมักตัวนี้ก็ตัวนี้เนาะเมื่อกี้เนาะแต่ผมก็เฮ็ดให้ชื่อนี่แหละที่ผมเขียวๆไว้เนี่ยมันเขามันเขาตัวเนี้ยมีคนถืออยู่แต่มันถือว่าหลายมันโอนไม่ให้ใส่อยู่สองร้อย
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะดีใจนำนะคะ
เออหวยผมต้องกลับเด้อครับ เด้อเพราะว่าผมบ่หวนมาหลักไหน
จังไดก็ค่ะเซียนค่ะ ตัวเลขของเซียนนี่คือต้องกลับแม่นบ่
ต้องกลับครับ
บ่แม่นว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างติต้องกลับไปกลับมาบ่
ล่างนี่คือว่าบนล่างอยู่แล้ว แต่แยกให้แล้วเห็นไหมมันออกข้างล่างจังซี่นะ
ค่ะ
แต่หากเวลาซื้อศูนย์สามบางทีเราซื้อสามศูนย์นำนะต้องกลับครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมบ่ฮู้ว่าหลักมันมาจากไหน
ค่ะท่านผู้ชม
บางที่ก็เข้าตรงๆบางที่ก็เข้าตรงกลับครับ
ค่ะ
อันนี้ผมก็แค่ลูกศรให้มันก็มาตามเป้าอยู่แต่มันไปหลักร้อยบางหันผมเน้นสามบางหันข้างล่างก็เน้นสามข้างบนก็เน้นสาม
ค่ะ อืม
ตัวนี้ไปหลักร้อย ตัวนี้อยู่อยู่จากคู่ที่ก็บอกว่าเก้ากับเก้ากับศูนย์นี่มาตัวหนึ่ง
ค่ะ
สองกับสามนี่มาตัวหนึ่งก็มาตามเป้าอยู่แต่หักมันบ่ไปจังสี่นะมันบ่มาจังสี่
ค่ะ
มันเสียกจังสี่ก็เลย
อืม
นี่ละ
มันเปลี่ยนปองเที่ยวบ่ครับ
เป็นจังซั่นอะเบิ่งงวดนี้
ค่ะ มาหวดไม้ได้บัดนี้พี่น้อง
งวดนี้วันที่สิบเจ็ดเลยเนาะ
หวดเก่า
ครับ
ผมก็บ่ค่อยได้
ผ่านไปนะคะ
เบิ่ง
กับ
17
ข่าวสารปานใด
เขาอยู่ศูนย์สามเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เป็นงวดใหม่วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ
กุมภาครับ
เป็นจังไดคะเซียน บนล่างเฮา
ข้างบนครับได้หกได้ห้าได้หนึ่ง
ค่ะ
ได้หกได้เจ็ดได้แปดครับ
ค่ะ
จุดนี้อันนี้สองตัวนี่มาตัวหนึ่งสามตัวนี่มาตัวหนึ่งหรือสองตัวประกบใส่กันกันนี่แหละครับหกหกหกเจ็ดหกแปด
ค่ะ
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดครับ ประกบออกมาแล้ว ได้ตามนี้แหละนี่ข้างบน
อืม
หกเดนคือแปดเลนเนาะครับ เนี่ย
ทั้งสองตัวนี่แหละครับ
โอ้ทอกันบ่ครับน้ำหนักนี่ทอกันเลย
ครับมันปองปองมันมากคือเมื่อกี้นี่เห็นบ่เนี่ยปองมันปองมันสิไปลักษณะนี้เนี่ยเนี่ย
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมปองเที่ยวยังคงอยู่คือเก่าบ่เซียน
มันสิไปอืม มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่แหละ มันจะเป็นลักษณะนี้ปองมันน่ะ
ครับ
ปองเที่ยวตัวเก่าเนาะเซียนเนาะ
สุด สูตรนี้ผมมั่นใจที่สุดโบหกกับโบหกกับแปดนี่แหละสองตัวนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
ให้จับเอา
อันนี้
เน้น
อืม
แนวทางบนเนาะครับเนาะ
อืมแนวทางบนครับ เน้นตัวนี้นี่แหละเน้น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 
หนึ่งหก
เน้นหนึ่งหกดึงแปดแปดหาหาแปดนี่นะครับ เน้นซุ้มนี่
ครับครับ
เน้นตัวนี้
อืมค่ะ
ไอ้ตัวกลางนี่คือว่าร่องไว้
ครับหาเจ็ดหนึ่งเจ็ดตัวรองนะครับเนาะ
ให้ ครับ ให้เน้นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครับสามตัวนี้ตัวเน้นมัน ให้กลับน้ำครับ
หนึ่งหกห้าแปดแปดห้าหนึ่งแปด
ครับ ข้างล่างครับ ข้างล่างได้สามได้สี่ได้ห้าได้เจ็ดได้แปดได้เก้าครับ
ค่ะ
จับคู่สามเจ็ดสามแปดสามสามห้าครับแน่นปะ
แม่นค่ะ
ถึกถึกปะ
อ่าพี่น้องทายไกลๆเอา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 สีเอ็นเขียวเขียนมาเลยมองบ่เห็นตัวเลข
อืม ครับ
พี่น้อง
สี่เจ็ดสี่แปดสี่ห้าครับ
ครับ
ค่ะ
ห้าเจ็ดห้าแปด
ห้าเก้า
ห้าเก้าครับ
มันผิดบ่มันผิดบ่
แม่นบ่ <laughs>
ให้เปลี่ยนบ่
จังวะ
โอ้
เดี๋ยวผมเบิ่งใหม่
เบิ่งใหม่ก่อนพี่น้อง
อาสำรวจหน่อยก็ครับ
เจ็ดเอออืมตัวนี้ต้องเป็นเก้าครับ
เอาอันสีดำเขียนก็ได้ ค่ะเอาสีน้ำเงินเขียน สวัสดีเด้อแม่ อืมชัดเจนบานนี้ค่ะ
ครับ
อ้าวคิดถูกต้องแล้วบาทเนี่ย
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าครับสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าครับห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าครับ
ค่ะท่านผู้ชม
จับคู่ออกมาได้แล้ว
ค่ะ อันนี้เป็นเลขล่างเนาะค่ะเนาะ
ครับเดี๋ยวข้างล่างครับ ข้างล่าง
เน้นคู่ใดกว่าค่ะเลขล่างเฮา
ข้างล่างผมให้เรียนโซนนี่เนี่ยสี่ตัวเนี่ย
เลขล่างมันเข้าศูนย์สามเนาะค่ะงวดที่ผ่าน
สี่เจ็ดสี่แปด
ครับเมื่อ
มาเนาะ
หาเจ็ดหาแปดนะครับเนาะ
กี้มันมาตัวนี้ครับมันมาอย่างสี่เมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
แม่นมา
อืม
เนี่ยเมื่อกี้มันมาลักษณะเนี่ย
อืม ค่ะ
นี่ครับ เน้นซุ้มนี้ไว้
อ๋อเอาเทียบเทียบใส่กันสิกันเซียนแปะแปะเออเอาพี่น้องให้เบิ่งอันแบบนี้ซะก่อนนะคะ อันนี้อันเก่ากับอันใหม่เด้อฟังซ้ายนี่ที่เป็นอันเก่านะคะ ที่ว่า เอ่อมันเข่าศูนย์สามเนาะเซียนตัวกลับเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บัดนี้มาเป็นเอ่องวดใหม่นะคะ
โอ้มันอยู่ตรงกลางเนาะครับนี่ศูนย์สาม
เด่นหาร่องแปดบ่อันเซียนคือจังไดเด็กล่างนี่ค่ะ
ครับ นี่แหละครับสองตัวนี่แหละครับที่ผมมักครับ
อ๋อสองตัว ให้ค่าซ้ำกันบ่คือจังได
ครับ มันก็ละสูตรเห็นไหมมัน
อืมมันคนละสูตร
ระบุมันก็เนี่ย
แสดงว่าเด่นทั้งสองตัวพี่น้องเพิ่นว่าเป็นคนละสูตรนะคะบัดนี้วงกลมให้แหน่ค่ะ
ครับ
อันตัวใดที่แบบคู่เด่นไหมห้าแปดพี่น้อง
แนวทางลางเด้อครับ เด้อห้าแปดสี่แปด
สี่แปดกับห้าแปดเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
สี่แปดกับห้าแปดนะคะสำหรับเลขเด่นจับคู่ให้แล้วนะคะเลขล่าง เพิ่นว่า เอ่อ เด่นหากับเด่นแปดนะคะสำหรับเลขล่างสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าเจ็ดห้าแปดและห้าเก้านะคะสำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าพี่น้อง
อันนี้เป็นแนวทางลางนะครับเนาะแนวทางบน
โอ้อันนี้เลข
บนครับ
เลขบนเนาะคะเนาะ
บนครับ
เลขเด่นกับซิมีหกกับแปด
ครับ
เนาะค่ะ จับคู่จะมีหกหกหกเจ็ดหกแปดนะคะพี่น้อง
หน้าที่ต่ำข้างบนเนอะครับงวดเนี่ย มันใจข้างบนหลายที่สุด
อืม มันใจบนมากเลยแมันบอกค่ะ
มันใจบนหลายตัวงวดนะ
มันใจบนหลาย
หน้าที่ต่ำข้างบนครับ เพราะว่าสองตัวสองสูตรนี่มันสิมาตัวหนึ่งเมื่อกี้มันไปตกอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
งวดนี้มันมาตกอยู่ข้างบนหกกับหานี่มาตัวหนึ่งแล้วในสามตัวนี่มาตัวหนึ่งนี่สินะ
ค่ะ
มันใจข้างบนครับงวดนะ
ค่ะ หกเจ็ดแปดห้าหกห้าหนึ่งหกเจ็ดแปดเลขเด่นพี่น้อง เด่นหกกับแปดเพิ่นว่าหกหกหกเจ็ดหกแปดจับคู่เด้อห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเด่นที่สุดนี่มีสามคู่บ่เซียนบน
ครับนี่ครับอืม
หนึ่งหกห้าแปดและหนึ่งแปดพี่น้อง
เล่นหนึ่งหกหนึ่งแปดไปครับ
หนึ่งหกกับหนึ่งแปดเน้นๆบ่ครับ
เน้นเน้นสองตัวนี่ครับ
ครับ ก็แสดงว่าหนึ่งนี่จะมาบ่ครับ
มั่นจังไดล่ะครับ
เพิ่นหกกับแปดได้เลขเด่นเพิ่นเพิ่นเอาหนึ่งมาใส่
อ๋อ
เขาเรียกเอาหนึ่งว่าใส่
อ๋อได้จับหนึ่งมาใส่
นี่แหละมันสิจับ มันสิมันฟองมาลงมันสิเป็นลักษณะนี้แหละ
ครับ
เข้าใจแล้วเซียนสมชายเอาดึงหนึ่งมาเพราะว่าปองมันมาเข้าทางนั้นแม่นจะบ่เซียน
อืม อืม ครับมันมันมันสิแหวกขางแล้วเทือมันบ่เข้าตัวกลางมันก็ออกทางขางจังซี่นะ
ครับ
มันก็มีแต่จุดเด่นมันเองถ้าถ้ามันลงลักษณะนี้มันก็เป็นหกหกจังซี่หรือหกแปด
ค่ะ
ครับ
จังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
นี่นะถ้ามันถ้าถ้าถ้ามันลงลักษณะนี้ก็คือหกแปดถ้ามันลงสี่ก็หกหกนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ผมมักอะหนึ่งเป็นตัวตั้ง
ครับ
หนึ่งหกหนึ่งแปดนะครับ ผมมักอืม
ค่ะ
ไปลองเบิ่งเอา แต่ผมมั่นใจข้างบนครับงวดนะ
ค่ะ มั่นใจข้างบนนะคะท่านผู้ชม
กราบน้ำเลยครับกราบน้ำ
คิดคิดว่าต่ำเลยมันว่าข้างบนนี่ต่ำตึงหัว
ครับ ผมคิดว่า
ให้กลับแล้วเนาะเป็นประสบการณ์
อืม
เมื่อกี้ให้ศูนย์สามมันออกสามศูนย์เนาะครับเนาะ
อืม ผมบ่ฮู้จักได้ว่าละไอ้เลขมันสิมาหลักใด
ครับ
คือว่าคำนวณออกมามันเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะพี่น้องกะเซียนสมชายเพิ่นกะคำนวณมาตลอด ถ้าไผได้ติดตาม ต้องเข้าใจว่าเลขเซียนสมชายจริงๆบ่เคยพลาดเด้เนาะเซียนเนาะตัวเลขมันเข้าดีอยู่นะคะท่านผู้ชม
ครับ มันมาส้นกับสูตรสองก็คือตัวนี้ครับ
ค่ะ มาส่วนกระสูตรสองใช้อีกสูตรหนึ่งที่ว่าจะเอาใหาย
นี่ครับ
อ๋อนี่สูตร
เบิง
นี่สูตรสองครับ
สองสูตรสอง
โอ้อาพี่น้อง
อ๋อ มาส่วนหกหนึ่งตัวครับเนี่ย
มันมาส้นหกหนึ่งครับ
ครับอืม
อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งซึ่งเซียนเพิ่นคิดคำนวณมาใหม่เนาะเซียนเนาะ
ตัวนี้ก็นี่แหละที่ผมบอกว่าหกกับหารมาตัวหนึ่งในสามตัวนี้ก็มาตัวหนึ่งครับ
ค่ะ
มันมาส้นกันที่หกหนึ่งครับหนึ่งหก
อ๋อเพราะเซียนให้เน้นหกหนึ่งเนาะกระสันเพราะว่าสองสูตรมาชนกันเนาะครับเนาะ
อืม อันสูตรใหม่ตัวนี้อันวงกลมให้นะคะ ว่าเน้นๆคู่ใดเนาะค่ะหกหนึ่งพี่น้อง เน้นคู่นี้เลยเห็นบ่ค่ะ
ครับผม
ตรงกับสูตรดังเดิม
อืม
สูตรไม่ล่าสุด แต่เลขไปตรง
ถึงถึงบอกว่ามันมันมันส้นกันไง
ครับครับ
ตัวนี้มันตัวนี้มันมาส้นตัวนี้อ่าครับ
ก็เลยเน้นไปเลยแม่นบอกครับ อ๋
ค่ะ
อ
มันมาส้นกันกับตัวนี้ มันคนละสูตร
ค่ะ
เอาสูตรลักคือสูตรนี้เนาะครับเนาะ
สูตรดั้งเดิมที่ให้เจตังมากกันนี่แหละครับสองสูตรนี่แหละครับ
ครับครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้ผมว่ากำหนดว่ามันไปบนไปล่างนะ
ค่ะ
ครับ
แต่มันดันมาส้นอยู่ฝั่งข้างบนนะ
ครับ
อืมดูไฟอะไร
ซื้อกับพิจารณาเอาครับกลับน้ำ
หาหนึ่งหาสองหาสามหกหนึ่งหกสองหกสามพี่น้องเน้นๆนะคะ สูตรใหม่นี่จะเป็นหกหนึ่งตรงกันกับสูตรเก่า
ครับผม
นะคะ
ลองเบิ่งกับหามันมัน
ครับ
อาท่านผู้ชมที่เขามาติดตามรับชมก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะเซียนเนาะตัวเลขมีเขามีรุดนะคะ
ครับผม
แต่ที่แน่ๆกะ ตัวเลขเด่นนี่คืออันเขาคู่งวดเนาะเซียนเนาะแต่ว่ามันอาจจะจับ
แต่พวก อืม
เอ่อคู่บางเทื่อเขาจะอาจจะจับคู่บ่ได้
แม่นครับ จับบ่ได้
บ่เขาหรือว่าเขาตัวกลับบ่ค่ะ
บ่เข้า ครับ ผมได้เข้าตัวกลับส่วนมากมันก็มีตัวกลับมันน่ะส่วนหลายเพราะว่าผมรู้จักหลัก
อืม
ผมบ่ฮู้ว่ามันสิมาหลักใดผมก็เลยจับแค่เพิ่นๆพาเฮ็ดออกมาลักษณะนี้
อืม ค่ะ
แต่มันก็สิดีอยู่ที่ว่าคือแยกบนแยกล่างนั่นน่ะ
ครับ
อืมเอาเพราะฉะนั้นกับท่านผู้ชมก็ให้จับเอาแล้วมาคู่ใดเนาะค่ะเซียน
คือว่า ครับผม
เอาท่านผู้ชมฝากไว้เป็นแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวสิถามเบิ่งเรื่องป่าก่อนถ้ามีแฟนคลับอยากได้ป่านะพี่น้อง
อืม
ไปอยากได้ป่าเซียน
ช่วงนี้หายากจักหน่อยครับ
บอกแฟนคลับแฟนช่องว่าโอ้ยมีป่า
กับพ่อมีส่งไปอยู่เรื่อยๆครับแต่ละลูกสองลูกครับ
บ่หานะ
มันหายากครับช่วงเนี้ย
เอาเบอร์โทรมาให้แฟนคลับแน่เทื่อเข้าเจ้า
บอกบอกเบอร์โทรคนเนี่ยครับ
เอาบอกเบอร์โทรมาเทื่อเข้าเจ้าอยากสั่งป่าเนาะโลละเท่าใดเท่าใดก็โทรมาถามเอาเด้อพี่น้องนะคะเซียนสมชายเพิ่นกะ อาชีพหาปลาพี่น้อง แต่ว่า
ศูนย์หกสามหกเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดศูนย์เป็นเบอร์โทรเนาะครับเนาะ
แต่ว่าเพิ่นคิดคำนวณเลขนี่เพิ่นเฮ็ดมาโดนแล้วเพิ่นก็เลยเออฝากฟรีฝากน้องไปนํหาปลาไปพร้อมพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ผู้ใดที่อยากโทรมาถามเซียนสมชายเกี่ยวกับเรื่องป่านะคะ อ้าวพอได้เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ